ก็สวัสดีอาจารย์ประจำวิชา Internet and Online Community นะครับ ผมภราดร เสมอใจนะครับ รหัสนักศึกษา หก หก สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ ครับ วันนี้นะครับผมก็มีความตั้งใจจะนำเสนอแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่ผมเนี่ยใช้โดยตรงเลยในการเรียนหนังสือนะครับ ซึ่งซึ่งผมเนี่ยเป็นนักศึกษาคณะนิติศาสตร์ ก็ เรียนนิติศาสตร์ก็ต้องมีประมวลเป็นของตัวเองทุกคนนะครับ ซึ่ง ในยุคสมัยนี้นะครับ การพัฒนาของระบบเทคโนโลยีก็มีการพัฒนาไปไกลมาก ซึ่ง นักศึกษานิติศาสตร์เนี่ยมีประมวลอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ซึ่งเป็นอีบุ๊กนะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Law Lover นะครับ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันประมวลกฎหมาย มีทั้งประมวลกฎหมายอาญาแพ่งนะครับ หรือว่าประมวลกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการเรียนกฎหมายของนิติก็จะอยู่ในแอปพลิเคชันนี้หมดเลยนะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันก็จะอยู่ใน การดาวน์โหลด แล้วก็เราก็สามารถดาวน์โหลดนะครับ เพื่อมาใช้งานได้เลย หน้าแอปพลิเคชันเข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งมีประมวลให้เลือกหลากหลายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประมวลแพ่งพาณิชย์ กฎหมายอาญานะครับ ประมวลวิแพ่งวิอาญาต่างๆ ก็มีหมดเลย ซึ่งข้อดีของแอปพลิเคชันนี้เนี่ย มันจะทำให้นักเรียนกฎหมายอย่างพวกเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องพกหนังสือประมวลที่หนาๆเนี่ยไปเรียนด้วยตัวเองทุกวันนะครับ ซึ่งมันทำให้เป็นภาระในการแบกไปแบกมา แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อตลอด ระยะเวลาแบบเรื่อยๆไปในอนาคตเนี่ย คือเราไม่รู้ว่า การแก้ไขกฎหมายเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับ ซึ่งถ้าหากว่ามีการแก้ไขกฎหมายอะไรสักมาตราหนึ่งเนี่ย เราก็ต้องซื้อประมวลใหม่นะครับ ถ้าหากว่าเราใช้ประมวลแบบ อีบุ๊กนะครับ เราก็จะทำให้ไม่จำเป็นต้องซื้อประมวลใหม่นะครับทำให้ลดค่าใช้จ่าย แล้วก็ลดเวลาลดภาระในการแบกประมวลไปเรียนด้วยนะครับ ซึ่งวิธีใช้ก็คือเราก็เลือกนะครับประมวลที่เราต้องการดูนะครับ ถ้าหากว่าเราต้องการประมวลกฎหมายอาญาแล้วก็กดเข้าไปในกฎหมายอาญาแล้วก็ดูมาตราได้ทีละมาตราเลยนะครับ มีครบมีคำอธิบายนะครับ อันนี้ก็เป็นมาตราหนึ่งก็จะเป็นคำอธิบายที่ยาวละเอียดเลยนะครับ มี มีข้อมูลครบเหมือนกับประมวลเลยนะครับ มีคำคำอธิบายให้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นข้อมูลที่ละเอียดมาก แล้วก็มี มาตรานะครับ ครบทุกมาตราเหมือนกับประมวลเป๊ะๆเลยนะครับ อาจจะดีกว่าประมวลด้วยซ้ำแล้วก็สามารถอ่านได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ ไม่จำเป็นต้องถือประมวลไปเรียนตลอดเวลาก็ได้ครับ